130 ล้านปี ไดโนเสาร์130 ล้านปี ที่ อำเภอเวียงเก่า ทิวเขาล้อมรอบ สวยงามมากครับบรรยากาศดีมากครับ โอโซนระดับ 7 ของโลก และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ อย่างอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ 70% เป็นบ่อเกลือ 130 ล้านปีไดโนเสาร์ เชิญชมนะครับ ใกล้บ้านเรานี่เอง อยู่เวียงเก่านี่เอง อยากมาเที่ยวไหม ถ้าอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เลยนะครับ ติดต่อผมได้เลย เดี๋ยวพาไปกราบ ไปที่วัดถ้ำผาเกิ้งด้วย ไปที่วัดภูขาด ไปถ้ำกวาง และ ไป ผาชมตะวัน สวยมากครับ รู้สึกได้ว่า โลกนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน เห็นไหมครับทิวเขาล้อมรอบเป็นวงกลมนะครับ เป็นแอ่งกระทะ แห่งเดียวในโลก Amazing มากนะครับ เดี๋ยวช่วย ดูทางนี้ก่อนครับ ดูมา เชิญชม หุบเหว